แม่ค้า แม่ค้าแม่ค้าไปไหนเนี่ย
มาแล้วค่ะคุณลูกค้า จะรับกี่กิโลดีคะ
รับกี่กิโลเลยคุณนี่ดูคุณเอาฝรั่งเน่ามาขายผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยผมได้กินไปลูกเดียวเน่ามาแล้วสองลูกเนี่ยคุณจะรับผิดชอบยังไง
โหยฝรั่งช่วงหน้าฝนเนี่ยเน่าเยอะเลยอ่ะ โอ้ยขาดทุนแน่เลยเนี่ยเรา เดี๋ยวเราเอาปากกาทำสัญลักษณ์ไว้ดีกว่าจะได้ไม่ไปผสมกับลูกดี เนี่ยจะได้จำง่ายด้วยอันนี้ลูกเสีย โอ้ยเยอะมากเลยอะรอบนี้เราจะได้กำไรไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อนสักรอบดีกว่า จะเต็มตะกร้าแล้วด้วย
เอ้าแล้วฝรั่งมาทิ้งไว้เนี่ย โหเยอะซะด้วยเสียดายอ่ะ เฮ้ยตรงนั้นมีร้านขายฝรั่งเลยนี่หว่าโลสามสิบเอง ไปซื้อดีกว่า ไปครับ
ค่ะ
ฝรั่งสวยจังเลยอ่ะ ฉีดยาไหมเนี่ย
ไม่ฉีดค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
เอาโลนึง
ได้ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ออร์แกนิกไหมอ่ะ
ออร์แกนิกค่ะคุณลูกค้าปลูกเองค่ะ นี่ค่ะ
นี่ครับ
อ๋อไม่มีแบงค์ยี่สิบอะคะ
นี่ไงแบงค์ห้าสิบก็ทำมายี่สิบ
ได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
แม่ค้าเอาฝรั่งกิโลหนึ่งครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ นี่ค่ะสามสิบบาทค่ะคุณลูกค้า
สามสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับพอดีเลยไม่ต้องทอนครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ขายดีมากเลยอ่ะไม่นึกเลยอ่ะว่าจะขายดีขนาดนี้โอ้ยนี่ถ้าขายดีแบบนี้นะก็จะได้ไปชดเชยกับของที่มันเน่าของที่มันเสีย เราก็พออยู่ได้นิดหน่อยก็ยังดี
หมดแล้วอ่ะแต่อยากกินอีก ไม่อยากจ่ายตังค์ อืมอ๋อคิดออกละ อ่านี่เลย นี่เลย ของที่เราต้องใช้เครม อ่ะสองลูกก็พอ แม่ค้า แม่ค้าแม่ค้าไปไหนเนี่ย
ลูกค้าเหรอ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะคุณลูกค้า จะรับกี่กิโลดีคะ
รับกี่กิโลเลยคุณนี่ดูคุณเอาฝรั่งเน่ามาขายผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยผมได้กินไปลูกเดียวเน่ามาแล้วสองลูกเนี่ยคุณจะรับผิดชอบยังไง
อ๋อใจเย็นค่ะคุณลูกค้า พอดีช่วงนี้หน้าฝนนะคะฝรั่งมันก็เลยเน่าเยอะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวดิฉันอาจจะเปลี่ยนฝรั่งคืนให้ค่ะ เน่าสองลูกใช่ไหมคะ นี่ค่ะ
แค่เนี้ยโอ้
ปกติเราก็ดูดีก่อนนะ ก่อนที่เราจะเอามาวางขาย อืม หรือว่าเราพลาดไปนะเนี่ย แต่ว่าพลาดสองลูกเลยเหรอ อืม ไม่เป็นไรหรอก ให้เขาไป
เออ หลอกง่ายจริงๆเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเรากินเสร็จนะเราก็ใช้แผนเดิมไปเอามากินฟรีอีกสุดยอดเลยฉลาดจริงๆเลยเราเนี่ยไอเกมเอ้ย เฮ้ยนี่เรากินหมดไปแล้วสองลูก เย็นแล้วด้วย ไปเอาเพิ่มดีกว่า เอาไว้กินตอนเล่นเกมคืนนี้ดีกว่า เดี๋ยวรอบเนี้ยเอาไปลูกเดียวก็พอเดี๋ยวเขาจับได้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่เนียน แม่ค้าเนี่ย
ว่าไงคะ
เน่าอีกแล้วลูกนึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เน่าอีกแล้วเหรอคะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
เอา
อืม คุณไม่ต้องมาโกหกฉันเลย ฉันให้คุณอ่ะหลอกได้แค่ครั้งเดียว นี่ดู ฝรั่งเนี่ยฉันทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วฉันก็เอาไปทิ้ง แล้วคุณก็ไปเก็บแล้วเอามาหลอกฉันใช่ไหม
หลอกอะไรคุณผมไม่ได้หลอกก็มันเน่าจริงๆเห็นป่ะล่ะ
คุณน่ะไม่ต้องมาโกหกเลย เนี่ยฉันทำสัญลักษณ์เอาไว้ตอนที่ฉันคัดลูกเสียออก เนี่ย จะหลอกกินฟรีกันใช่ไหม
หลอกเลิกอะไรคุณเนี่ยมันเน่าจริงๆป่ะเห็นไหมผมก็มาให้ดูว่ามันเน่า
รอบที่แล้วอ่ะคุณก็ใช้มุกนี้ใช่เปล่า
มุกอะไรคุณผมไม่ใช่ตลกคาเฟ่นะคุณ
นี่จะไม่ยอมรับใช่ไหม หรือคุณอาจจะให้ฉันไปแจ้งความ อะไรอ่ะ มาโกงกันฝรั่งแค่นี้คุณยังโกงฉันอีกเหรอ
โกงเกินอะไรคุณเนี่ยมันเน่าจริงๆ ถ้าคุณไม่รับผิดชอบอ่ะไม่เป็นไรผมกลับบ้านแล้ว แค่นี้ก็ไม่รับผิดชอบ
โห พอจับได้ก็รีบไปเลย ถือว่าทำบุญไปแล้วกันสองลูกไหนๆวันนี้ฝรั่งก็เน่าเยอะละ
เฮ้ยเกือบไปแล้วไหมเรา ไม่น่าไปหลอกเขาตั้งแต่แรกเลยเนี่ย เกือบติดคุกซะแล้วเนี่ยเราโห ดีแม่ค้าไม่วิ่งตามมา
สามสองหนึ่ง action
จะเอากี่กิโลดีคะ ไม่พูดอ่ะ
เอ้ย จึงต้องถามว่า จะรับเพิ่มกี่กิโลดีคะไม่ใช่เหรอ
เออใช่
หรือเหมือนกันแหละจะเอากี่กิโลก็ได้เนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ตัวเอง ตัวเองลืม
ลืมเองอ่ะ
พร้อมนะครับพี่สามสองหนึ่ง action
เนี่ยจะยอมรับดีๆ หรือจะให้ฉันแจ้งความ คุณน่ะ ไปหลอกเขาแบบเนี้ยไม่ดีนะ ไปหลอกเขาทำไมอะหลอกฉัน
สามสองหนึ่ง action
พี่ต้องพูดว่าไงวะลืม
<laughs>